รวยอู้ฟู่ใช้ชีวิตหรูอยู่เมืองนอก สมทายาทหนึ่งร้อยล้าน เปิดค่าเทอม เจ้าขุน จักรภัทร เผยความรู้สึกหลังเจอยาย่าจนแม่ยังต้องแซวมาต่อกันที่น้องเจ้าขุนลูกชายคนกลางของพ่อเจแม่ปิ่นขวัญใจสาวๆชาวไทยหลายๆคน ตอนนี้น้องอายุ สิบหก ปีแล้วเร็วมากๆ อายุแค่นี้ก็มีงานถ่ายแบบแล้ว บอกเลยว่าหล่อและรวยมาก ปัจจุบันน้องเจ้าขุนศึกษาอยู่ที่ Millfield School ประเทศอังกฤษ บินลัดฟ้าไปเรียนไกลถึงเมืองนอก สำหรับเจ้าขุนจะได้เงินเฉลี่ยไปโรงเรียนวันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปอนด์ หรือราวๆประมาณ หกพัน บาทไทย อาจจะมองว่าเป็นจำนวนเงินที่เยอะเกินตัวไปหรือเปล่าขอบอกว่าไม่เลย เพราะค่าใช้จ่ายที่นั่นสูงมาก และทำเอาโซเชียลตาค้าง หลังรู้ค่าเทอมน้อง เจ้าขุน จักรภัทร บอกเลยว่าเรียนแค่หนึ่งเทอมต้องรวยสุดๆ กว่าจะเรียนจบหมดไปหลายล้านเลยทีเดียวค่ะ เป็นหนุ่มน้อยที่ช่วงที่ผ่านมานั้นเจอดราม่าไม่น้อย สำหรับน้องเจ้าขุน จักรภัทร วัฒนศิลป์ ลูกชายคนหล่อของพ่อเจแม่ปิ่น ที่ก่อนหน้านี้มีดราม่าในรายการ Ten Fight Ten ที่แพ้จากการขึ้นชกกับหนุ่มแบงค์ทิติ จนเกิดอาการหัวร้อน มีการชูนิ้วกลางแย้งไมค์พิธีกร แต่สุดท้ายน้องเจ้าขุนก็ออกมาขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น วันนี้เจ๊เลยจะพาไปส่องค่าเทอมของน้องเจ้าขุน นั่นคือโรงเรียนชั้นมัธยมที่โรงเรียนมิลฟิลด์ประเทศอังกฤษ โดยมีค่าเทอมละ หนึ่งหมื่น ปอนด์ขึ้นไป หรือตีเป็นเงินไทยประมาณ สี่แสนสามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า บาท นี่แค่หนึ่งเทอมนะเนี่ย กว่าจะเรียนจบมีหลักสิบล้านแน่นอนค่ะ และเป็นสามหนุ่มครอบครัววัฒนศิลป์ที่ได้ไปร่วมชมแฟชั่นโชว์ หลุยส์วิตตอง Fall Winter สองพันยี่สิบสอง Men Spin Off Show ด้วยทั้งเจ้านายจินเจ เจ้าขุน จักรภัทร และน้องเล็ก เจ้าสมุทร ซึ่งเจ้าขุนได้โพสต์ภาพคู่นางเอกซุปตายายาอุรัสยา งานนี้ถูกแซวหนักขนาดคุณแม่สุดแซ่บปิ่นเกตมณียังต้องเข้ามาคอมเมนต์แซวลูกชายให้เก็บทรงหน่อย เก็บทรงหน่อยครับลูก ด้านพ่อเจเจตารินก็เข้ามาคอมเมนต์เป็นรูปอีโมจิหน้ายิ้มทั้งเจ้านายและสาวยาย่าเองก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วย และเจ้าขุนยังได้ตอบหนึ่งคอมเมนต์ที่แซวว่าทำไมเกรง โดยที่เจ้าขุนก็ตอบเลยว่าเขินค่ะ